สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับผมจะเอาข้อมูลในเรื่องของเกม NFT เนี่ยนะครับมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับว่าเกม NFT เนี่ยนะครับมันคืออะไรนะครับทำไมเราเล่นแล้วก็สามารถทำเงินได้นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าผมไปอ่านข้อมูลจากเว็บไซต์ medium dot com มานะครับของโพสต์คุณณัฐกิจนะครับอันนี้ต้องขอบคุณแล้วก็ขอเครดิตเขาด้วยนะครับที่ผมไปเอาข้อมูลแล้วก็ไปรวบรวมมานะครับก็รวบรวมข้อมูลได้มาประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ทำเป็นสไลด์ให้ทุกคนได้เข้าใจง่ายๆนะครับก็น่าจะพอเข้าใจกันในตรงนี้นะครับก็เกม NFT คืออะไรนะครับอันนี้ผมขออนุญาตย้อนกลับมานิดนึงนะครับคำว่า NFT ก่อนนะครับ NFT คืออะไรนะครับ NFT เนี่ยนะครับย่อมาจากคำว่า non fungible token นะครับหรือว่าเป็นโทเค็นเป็นสิ่งเดียวนะครับที่ไม่สามารถหามาทดแทนได้นะครับมีแค่สิ่งสิ่งเดียวแล้วก็กำหนดสิทธิ์ของผู้ใช้งานหรือว่าเจ้าของลงไปในนั้นนั่นเองนะครับอ่าฟังแบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะงงนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้กับทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับคำว่า fungible token กับ non fungible token เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับซึ่งมาที่คำว่า fungible token ฝั่งซ้ายนี่ก่อนนะครับความหมายภาษาไทยของมันก็คือว่าจะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่สามารถหามาทดแทนกันได้นะครับแล้วก็มีความที่เหมือนเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นความหมายสั้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นเงินนะครับเงินหนึ่งร้อยบาทที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินที่อยู่ในจังหวัดกรุงเทพนะครับนครปฐมหรือว่าอยู่ที่เชียงใหม่หรือว่าที่เชียงรายเนี่ยนะครับมันก็คือเงินหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับอ่าหลายๆคนยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสไลด์นี้ให้ดูนะครับสมมุติว่านาย A กับนาย B เนี่ยนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับอันนี้ในหัวข้อ fungible token นะครับนาย A กับนาย B เนี่ยเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็นาย B เนี่ยขอยืมเงินนาย A มาสักร้อยหนึ่งนะครับเพราะว่านาย B เนี่ยไม่ได้กดเลยนะครับก็บอกเฮ้ยนาย A ขอเงินขอยืมเงินสักร้อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยจะกดมาคืนให้นะครับนาย A ก็โอเคนะครับก็ยื่นเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับให้กับนาย B ยืมนะครับซึ่งนาย B ก็รับเงินแบงค์เนี้ยนะครับหรือว่าเงินหนึ่งร้อยบาทที่นาย A ยื่นมาให้เนี่ยรับมานะครับแล้วก็อาจจะเอาไปซื้อขนมซื้อกาแฟมากินอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็พอตกเย็นมาเนี่ยนาย B ก็ไปกดเงินที่ธนาคารมานะครับแล้วก็เอามาคืนให้กับนาย A หนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับคำถามก็คือว่านาย B จำเป็นต้องเอาแบงค์ร้อยแบงค์เนี้ยนะครับแบงค์เดียวกับที่นาย A ให้เนี่ยกลับมาคืนเหมือนเดิมไหมนะคำตอบก็คือไม่จำเป็นใช่ไหมครับไม่ว่าแบงค์ร้อยที่นาย B เอามาคืนนาย A เนี่ยจะเป็นแบงค์ร้อยที่ได้จากการทำงานนะครับหรือว่าไปขอแม่มาอีกทีนึงหรือว่าไปกดเงินมาใหม่ๆเนี่ยก็สามารถเอามาคืนนาย A ได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแบงค์นี้เสมอไปถูกไหมครับเพราะว่าแบงค์ร้อยไม่ว่าจะเป็นแบงค์ร้อยแบงค์ไหนเนี่ยนะครับมันก็คือมีมูลค่าหนึ่งร้อยบาทเท่ากันสุดท้ายแล้วนะครับแบงค์ร้อยเนี่ยถ้ามันเขียนติดตรงนั้นว่าหนึ่งร้อยบาทมันก็คือมีมูลค่าหนึ่งร้อยบาทเท่ากันนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแบงค์นี้แบงค์เดียวเสมอไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในเรื่องของ fungible token หรือว่า fungible assets นะครับที่เป็นสิ่งที่สามารถหามาแทนกันได้นะครับมีความเหมือนเหมือนกันนะครับซึ่งในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็มีหลายอย่างนะครับก็เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดินสอเป็นน้ำดื่มหรือว่าเป็นอะไรต่างๆที่มันหาได้ง่ายนะครับแล้วก็มีหลากหลายแล้วก็หาได้ง่ายบนโลกใบนี้ นะครับอ่าทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วก็พอมองเห็นภาพแล้วนะครับว่า fungible token เนี่ยคืออะไรนะครับ น่าจะเข้าใจประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้มาที่ฝั่งขวากันบ้างนะครับคำว่า non fungible token คืออะไรนะครับ ก็ตรงข้ามกับฝั่งนี้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นอ่าเป็นสิ่งที่มีแค่หนึ่งเดียวนะครับ ทดแทนกันไม่ได้นะครับ หรือว่ามีลักษณะเฉพาะนะครับ ไม่สามารถทดแทนกันได้นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น งานอาร์ตนะครับ หรือว่างานศิลปะนั่นเองนะครับ งานอาร์ตหรือว่าศิลปะเนี่ยนะครับ ก็เวลาศิลปินเขาวาดเนี่ยนะครับ มันก็จะมีลักษณะลายเส้นนะครับ การลงสีมิติต่างๆที่ไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าชิ้นนั้นเนี่ยนะครับจะมีการชำรุดนะครับ หรือว่ามีการสูญหายเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราให้เขามาวาดใหม่เนี่ยนะครับ รูปนั้นที่เขาวาดเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เพราะว่าลักษณะการวาดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไป ถูกไหมครับทำให้งานอาร์ตเนี่ยนะครับถือว่าเป็น non fungible หรือว่า NFT หนึ่งอย่างนะครับที่เป็นสิ่งที่มีแค่หนึ่งเดียวนะครับ แล้วก็ไม่สามารถหามาทดแทนกันได้นะครับ มีแค่ชิ้นเดียวในโลกนะครับ ที่เราเห็นกันบ่อยๆก็อาจจะเป็นผลงานโมนาลิซานะครับ หรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นรูปภาพที่แพงๆอยู่ในพิพิธภัณฑ์ระดับโลกอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ เป็นสิ่งที่มีการประมูลกันสูงมากนะ เพราะว่ามีแค่สิ่งเดียวชิ้นเดียวนะครับ ไม่สามารถหามาได้อีกแล้วนะครับ อันนี้แหละเราเรียกว่า non fungible token นะครับ หรือว่า NFT นั่นเองนะครับ ก็คือมีแค่หนึ่งเดียวนะครับ ทดแทนกันไม่ได้ แล้วก็มีลักษณะที่เฉพาะนะครับ อันนี้เป็นความหมายสั้นๆนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เป็นในในรูปแบบงานดิจิตอลนะครับที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ หรือว่าอยู่ใน network อินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ที่เป็นเรียกว่าอ่าที่เป็นสิ่งที่เรียกว่า non fungible token หรือว่า NFT นั่นเองนะครับ อย่างเช่นรูปภาพอันนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปภาพที่ถูกถ่ายมาหรือว่าถูกสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมานะครับ แล้วก็ถูกเอามาไว้บนโลกโซเชียลมีเดียหรือว่าอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมเอามาคร่าวๆนะครับ แต่ว่าคิดว่าตัวอย่างที่ผมเอามาเนี้ยน่าจะมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ น่าจะมีเจ้าของแล้วก็มีคนเป็นเจ้าของหมดแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้หลายๆคนก็อาจจะมีคำถามที่ว่าอ้าวแล้วแบบนี้เนี่ยนะครับมันเป็น NFT ตรงไหนนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับรูปภาพที่ผมเอามาเนี่ยผมก็ไป Copy มาอยู่ดีนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าผมส่งรูปภาพไอเนี้ยให้กับเพื่อนๆนะครับ มันก็เป็นรูปภาพที่สามารถ Copy ได้อยู่ดีถูกไหมครับ เพราะว่ามันมันไม่สามารถระบุตัวตนได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผม Copy รูปนี้ส่งไปให้เพื่อนใน Facebook อีกสักสิบคนเนี่ย เพื่อนของผมเนี่ยก็สามารถเป็นเจ้าของรูปนี้ได้ถูกไหมครับ ซึ่งปัญหาตรงนี้แหละนะครับเขาก็ได้เอาตัวของ NFT เนี่ยมาแก้ไขนะครับ โดยการนำรูปภาพหรือว่างานอาร์ตงานศิลปะเหล่านี้เนี่ยนะครับมาผูกไว้กับบล็อกเชนนั่นเองนะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นนะครับเป็นรูปนี้แล้วกันเนาะนะครับเป็นรูปนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติถ้าเกิดว่ายังไม่มี NFT เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่ายังไม่มีโลก NFT ในโลกนี้นะครับปกติสมมติถ้าเกิดว่าเรามีรูปนี้ในมือถือของเรา หรือว่าบนคอมของเราเนี่ยนะครับเราก็อาจจะเป็นเจ้าของได้ใช่ไหมครับหรือว่าเราส่งไปให้เพื่อนส่งไปให้ใครก็ตามบนโลกนี้นะครับเขาก็อาจจะเป็นเจ้าของได้ใช่ไหมครับเพราะว่ารูปนี้นะครับมันก็เป็นแค่ไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับที่ไม่ได้ระบุสิทธิ์นะครับไม่ได้ระบุตัวตนของเจ้าของนะครับหรือว่าไม่ได้ระบุที่มานะครับว่ารูปนี้เป็นของใครกันแน่นะครับไม่มีเจ้าของทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าอยู่บนเครื่องใครเนี่ยก็มีโอกาสที่เป็นเจ้าของรูปนี้ได้ทั้งนั้นถูกไหมฮะแต่ว่า บล็อกเชนเนี่ยสามารถช่วยทำให้รูปนี้นะครับมีสิทธิ์นะครับหรือว่าสามารถผูกเจ้าของไว้กับรูปได้นะครับโดยการนำรูปตัวนี้อย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็คือเอารูปตัวนี้ นะครับมาล็อกไว้กับโทเค็นหรือว่ามาผูกไว้กับโทเค็นนะครับจากนั้นเนี่ยก็เอาโทเค็นเนี่ยไปใส่ไว้ในบล็อกเชนแค่นั้นเอง นะครับหรือว่าถ้าเห็นภาพง่ายๆเนี่ยนะครับโทเค็นที่เราพูดถึงเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นหน้าตาเป็นเหรียญนะครับมันจะเป็นโค้ดนะคล้ายๆกับ transaction Bitcoin นะครับก็คือจะมีโค้ดโค้ดหนึ่งนะครับที่ในนั้นเนี่ยนะครับอาจจะมีชื่อของตัวเราที่เราเป็นเจ้าของรูปนี้นะครับแล้วก็จะมี image นะครับหรือว่าไฟล์รูปภาพของเขานะครับแล้วก็มีคำอธิบายต่างๆนะครับว่าเป็นอะไรยังไงนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็เอาโค้ดพวกนี้นะครับที่ระบุชื่อแล้วก็ระบุไฟล์รูปภาพเนี่ยไปโยนไว้ในบล็อกเชนแค่นั้นเองนะครับแล้วก็จากนั้น node ที่เป็นของบล็อกเชนเนี่ยเขาก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อคนเนี้ยนะครับชื่อเนี้ยเป็นเจ้าของรูปภาพนี้นะนะครับไม่สามารถมีใครมาแก้ไขหรือว่ามาปลอมแปลงได้นะครับถ้าเกิดว่ามีคนต้องการจะเป็นเจ้าของต่อนะครับก็ต้องไปติดต่อกับเจ้าของคนนี้นะครับเพื่อโอนกรรมสิทธิ์หรือว่าโอนสิทธิในการถือครอง NFT ชิ้นนี้นั่นเอง นะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ในเรื่องของรูปภาพที่ให้เราได้เข้าใจง่ายๆนะครับแต่ว่าในเรื่องของการเก็บข้อมูลเนี่ยถ้าเป็นเกมนะครับมันจะมีหลายแบบนะครับจะมีทั้ง off chain แล้วก็ on chain แต่ว่าอันนี้ผมขอไม่ลงละเอียดละกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปเนาะตัวนี้ก็เอาเข้าใจแค่นี้ก่อนละกันนะครับอันนี้เป็นผลงานศิลปะที่ผมยกตัวอย่างนะครับแต่ว่าทีเนี้ยลองมาดูในเรื่องของเกมบ้างนะครับในเรื่องของเกม NFT นะครับมันก็เหมือนกันเลยนะครับมันก็จะเป็นการนำสิ่งต่างๆที่อยู่ในเกมไม่ว่าจะเป็น monster นะครับฮีโร่นะครับตัวของตัวละครต่างๆไอเทมอาวุธนะครับของตกแต่งต่างๆที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาต้องการจะให้มันเป็น NFT หรือว่ามีแค่สิ่งเดียวในเกมหรือว่าสิ่งหายากเนี่ย นะครับเขาก็จะเอาพวกนี้นะครับอย่างเช่นเกม Axie Infinity เนี่ยตัวละครพวกนี้ถือว่าเป็น NFT ใช่ไหมครับหรือว่าเกม Illuvium ที่กำลังจะมาเนี่ยตัวละครเหล่านี้ถือว่าเป็น NFT ใช่ไหมครับเขาก็จะเอา NFT หรือว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยในเกมนะครับ มาผูกไว้กับตัวของโค้ดนะครับหรือว่าโทเค็นนะครับจากนั้นเนี่ยก็เอาโยนไว้ในบล็อกเชนแค่นั้นเองนะครับซึ่งในตัวของโค้ดเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของเกมเนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างกับรูปภาพที่อาจจะมีแค่ชื่อแล้วก็มีแค่ไฟล์รูปภาพนะครับตัวของในเกมเนี่ยก็อาจจะมี address ผู้ถือสิทธิ์นะครับมีชื่อนะครับมีคำอธิบายต่างๆหรือว่ามี skill ต่างๆที่ควรจะเติมลงไปนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เอาโยนไปในบล็อกเชนเหมือนเดิมนะครับทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของตัวละครตัวนี้นะครับหรือว่าเป็นเจ้าของมันเนี่ยนะครับสามารถมีสิทธิ์ในการใช้งานแล้วก็สามารถใช้งานแล้วก็เป็นเจ้าของกับมันได้นะครับโดยที่ไม่สามารถมีใครมาปลอมแปลงหรือว่าแก้ไขมันได้นั่นเอง นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเกม NFT นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอาวุธหรือว่าเกมอื่นๆเนี่ยเราก็แค่เปลี่ยนตัวละครตัวนี้อาจจะเป็นอาวุธ A อาวุธ B เป็นดาบเป็นปืนอะไรก็ว่าไปนะครับก็แค่เอามาผูกกับโค้ดนะครับแล้วก็โยนเข้าไปในบล็อกเชนแค่นั้นเอง นะครับอ่าทุกคนก็ได้เห็นภาพแล้วนะครับว่าเกม NFT ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยสรุปเลยก็คือว่าเกม NFT นะครับคืออะไรนะครับเกม NFT เนี่ยนะครับก็เป็นเกมปกติทั่วไปนี่แหละนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีการตรึงสิ่งต่างๆในเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธไอเทมฮีโร่นะครับตัวละครต่างๆเนี่ยไว้กับโทเค็นหรือว่าไว้กับโค้ดตัวนี้นะครับจากนั้นเนี่ยก็นำไปไว้หรือว่านำไปโยนไว้ในบล็อกเชนแค่นั้นเอง นะครับทำให้ตัวของตัวละครต่างๆรูปภาพต่างๆไอเทมต่างๆเนี่ยมันเป็นของเรานะครับเพราะว่าในโค้ดเนี่ยจะมีชื่อของเราหรือว่าอาจจะมี address ของเราก็ได้นะครับอาจจะไม่ชื่อจริงๆนะครับอาจจะเป็นแบบ สัญลักษณ์ในการถือสิทธิ์นะครับอาจจะเป็นชื่อ address นะครับที่เราใช้งานอยู่หรือว่าสิ่งที่มันควรจะระบุสิทธิ์ของเราลงไปนะครับแล้วก็ทำให้สิ่งต่างๆในเกมเนี่ยมันเป็นของเรานั่นเองนะครับถ้าเกิดว่า มีคนต้องการจะจะเอาสิ่งนี้นะครับอย่างเช่นเราเล่นเกมเกมหนึ่งแล้วก็มีคนต้องการอยากจะได้อาวุธชิ้นนี้หรือว่าตัวละครตัวเนี้ยเขาก็อาจจะมาติดต่อซื้อกับเรานะครับแล้วเขาก็จะจ่ายเงินให้กับเราแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนสิทธิ์ผู้ถือตัวละครตัวนี้ได้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นในรูปภาพของเกม NFT นะครับก็คือจะเป็นการตรึงสิ่งต่างๆในเกมนะครับไว้กับโทเค็นหรือว่าโค้ดตัวนี้นะครับแล้วก็เอาไปไว้บนบล็อกเชนแค่นั้นเองนะครับหรือว่าหลายๆคนเขาก็อาจจะบอกว่าเป็นเกมที่รันอยู่บนบล็อกเชนก็ไม่ได้ผิดอะไร นะครับซึ่งมันก็รันอยู่บนบล็อกเชนจริงๆนะครับอ่าทีนี้การทำเงินมันก็เหมือนเดิมครับก็คือในเมื่อเกมพวกนี้นะครับมันจะมี NFT ในเกมใช่ครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครอาวุธต่างๆอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ย นะครับการทำเงินมันก็จะเป็นการทำเงินแบบ basic ทั่วไปเลยก็คือสมมุติถ้าเกิดว่าใครต้องการจะ อยากได้อาวุธเรานะครับอยากจะได้ตัวละครตัวนี้ที่เราเล่นอยู่นะครับอยากจะได้ของตกแต่งที่มันเท่ๆเหมือนเราเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีแล้วนะครับเขามาซื้อต่อเราเนี่ยเราก็สามารถขายต่อเขาได้นะครับโดยการขายต่อก็จะเป็นการที่เขาจ่ายเงินให้เรานะครับเราก็แค่โอนกรรมสิทธิ์หรือว่าเปลี่ยนมือนะครับเปลี่ยนชื่อหรือว่าเปลี่ยนสิทธิ์ในการถือครองตัวไอเทมตัวนี้หรือว่าตัวละครตัวนี้ให้กับผู้ซื้อนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำเงินได้นะครับฉะนั้นเนี่ยในเกมที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับเกม NFT ต่างๆเนี่ยที่สามารถสร้างขึ้นมาก็ทำให้เราทำเงินได้เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับก็คือว่าจะเป็นการผูกสิ่งต่างๆในเกมนะครับไว้ในบนบล็อกเชนนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยที่เป็นเจ้าของ ไอ ดี หรือว่าเจ้าของเกมเนี่ยเจ้าของ ตัวของไอเทมเหล่านั้นเนี่ยสามารถ มีสิทธิ์นะครับที่จะใช้งานมันได้แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะขายมันได้ต่อให้กับผู้อื่น นะครับทำให้มันสามารถทำเงินได้นั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับในเรื่องของเกม NFT คืออะไรนะครับก็น่าจะเข้าใจกันทุกคนนะครับถ้าเกิดว่างงตรงไหนหรือว่าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าคนที่เก่งขนาดนั้นนะครับก็เป็นคนที่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งแหละนะครับที่ศึกษาเหมือนกันนะครับแล้วก็เอาข้อมูลที่ศึกษามาเนี่ย มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับก็น่าจะพอเห็นภาพกันคร่าวๆตรงนี้นะครับ โอเคนะฮะวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่กดติดตามในช่องนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นวิดีโออะไรต่อนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ